พี่น้องชาวไทยครับวู้ดดี้อยากให้ทุกคนลองลองจินตนาการลองคิดดูนะครับว่าถ้าหากว่าทุกคนบนโลกใบนี้นี่เหมือนกันหมดหันไปซ้ายก็เจอคนเหมือนเราหันไปขวาก็เจอคนแบบเรานะฮะไม่มีความหลากหลายเนี่ยไม่มีความต่างเนี่ยชีวิตของเรามันจะน่าเบื่อขนาดไหนนึกแล้ววู้ดดี้ก็ดีใจนะครับที่ได้เห็นว่าโลกใบนี้ที่เราอยู่เนี่ยมีแต่ความหลากหลายเริ่มต้นจากเรื่องใกล้ตัวเลยนะครับอย่างเพศ อันนี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับตอนนี้ก็เรียกกันว่า แอล จี บี ที คิว และอื่นๆนะฮะและก็ยังมีเรื่องของความหลากหลายทางอัตลักษณ์ส่วนบุคคลอีกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้วู้ดดี้มั่นใจครับว่าแขกคนต่อไปคือคนที่ทุกคน จะต้องนึกถึงเป็นคนแรกอย่างแน่นอนชมภาพนี้ครับ จากศิลปินบอยแบนด์สุดโด่งดังของเมืองไทยเมื่อ สิบห้า ปีก่อนเขากลับมากับลุคใหม่ที่ทำเอาพี่น้องชาวไทยพากันอึ้งทั้งประเทศ
Hello
เรากำลังพูดถึงเขื่อนภัทรดนัยครับแต่ละลุคแต่ละภาพสร้างยอดไลค์พุ่งสูงถึงครึ่งแสนมีคอมเมนต์ชื่นชมเรื่องการเปิดเผยตัวตนและรสนิยมของเขาอย่างมากมาย แต่ในคอมเมนต์เหล่านั้นกลับมีข้อความขู่ฆ่าวันนี้เขาจะมาคุยเรื่องนี้พร้อมตอบทุกคำถามกับวู้ดดี้ พี่น้องชาวไทยครับขอต้อนรับเขื่อนภัทรดนัย ฮัลโหลสวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับวันนี้วันนี้ทั้งหล่อและสวย เป็นทุกรูปแบบเลย
ทุกรูปแบบได้เลยค่ะ
เท่ด้วยหวานด้วยเปรี้ยวด้วยเป็นทุกอย่างเลยสบายดีนะครับเขื่อน
สบายดีค่ะ
นะครับดีใจที่ได้มีโอกาสต้อนรับเขื่อนอย่างเป็นทางการสู่ Woody Show ตั้งแต่เปิดรายการมาพี่คิดเลยว่าอยากจะชวนเขื่อนมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆเลยล่ะ
ครับ
นะครับแต่สุดท้ายคิวก็ลงตัวที่วันนี้
ใช่ครับ
และวันนี้เป็นวันเกิดคุณด้วย
วันนี้เป็นวันเกิดด้วยครับ ผม
Happy Birthday เขื่อนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์พอดีเลยค่ะวันนี้
เป็นยังไงคุณอายุในวัย ยี่สิบเก้า
ในวันที่อายุ ยี่สิบเก้า ครบที่ผ่านมา หนึ่ง ปี คิดว่าได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างค่อนข้างมากเลยครับ
อืมจะว่าไปแล้วนะครับคุณผู้ชม <laughs> เราจะจำเขื่อนได้ในหลายๆลุคด้วยกันมีตั้งแต่สมัยตอนเป็นบอยแบนด์
ครับ K-OTIC ค่ะ
นั่นก็คือภาพนี้เลยครับนี่นั่นคือลุคแรกนะเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าตอนช่วงเวลาชีวิตช่วงเวลานั้นเป็นยังไงครับ
ช่วงเวลานั้นคือสนุกครับพี่วูดดี้เพราะว่าขึ้นคอนเสิร์ตอยู่กับพี่ๆ
อืม
ซ้อมเต้น B-boy ขึ้นคอนเสิร์ตทัวร์สี่ภาคอย่างเงี้ยครับ ก็คือสนุกมากเลยครับตอนเป็น K-OTIC ครับ
ประทับใจอะไรมากที่สุดครับตอนเป็นสมาชิกวง K-OTIC
ประทับใจ relationship ที่สมาชิกทุกคนมีให้กันค่ะ
เออความสัมพันธ์เป็นยังไงตอนนั้น
ก็คือดีมากครับ ดูแลกันดีมาก แล้วก็รักกันมากครับ แล้วต้องบอกเลยว่าพี่ๆ K-OTIC เนี่ยเขารู้ตั้งแต่วันแรก ๆ เลยว่าเขื่อนเนี่ยเป็นแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส ครับผม
จากลุคนั้นเนี่ยก็มาอีกลุคหนึ่งนะครับ ถ้าให้ดูภาพที่สองครับลุคที่สองคือลุคนี้ครับ
กลัวมากเลยนะ อ่า
โอ้คุณเท่มากเลยนะครับ อันนี้คือถ่ายที่อังกฤษ
ที่อังกฤษค่ะอันนี้ห้องนอนที่อังกฤษค่ะ
ชีวิตที่อังกฤษไปทำอะไร
ก็เรียนปริญญาโททางด้านจิตวิทยาครับ แล้วก็ปริญญาเอกเนี่ยเรียนทางด้าน existential psychotherapy หรือว่าจิตบำบัดโดยการใช้ปรัชญาชีวิตค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนทางด้านนี้ครับ
เพราะพี่สาวเคยเป็นออทิสติกครับผม แล้วเขาอะมีเขื่อนตั้งแต่ที่เขื่อนจำความได้เลย เขาจะบอกว่าเขื่อนเนี่ยเขามีเขื่อนเพราะเขาอยากให้เขื่อนเป็น caretaker ของพี่สาว แล้วพอโตมาเนี่ยมาเจอคุณแม่เป็นโจทย์ที่ สอง คือคุณแม่เนี่ยก็โตมากับการมี bipolar type ทู ครับผม ก็โดนคนเนี่ย judge ค่อนข้างเยอะมาก คนจะไม่ค่อยเข้าใจคุณแม่มาก จนมีวันหนึ่งพอคุณแม่เขาได้ medicate ตัวเองอะครับเขา
ได้ได้ได้ทานยา
ทานยาพบจิตแพทย์ พบจิตบำบัดอย่างเงี้ยท่านมาจับมือเขื่อน แล้วท่านร้องไห้ ท่านบอกว่าทำไมถึงไม่มีใครพาเขาไปแบบให้ได้ get help เร็วกว่านี้ครับผม เขาเสียดายเวลาที่ผ่านมา วันนั้นนะคือวันที่เขื่อนรู้เลยว่าเขื่อนต้องทำทางด้านเนี้ยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อพี่สาวเขื่อน หรือเพื่อแม่เขื่อน หรือเพื่อ community โดยรวมอะครับเขื่อนรู้สึกว่า mental health กับหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราควรสร้าง awareness ให้มากขึ้นในเมืองไทยค่ะ
ภาษาไทยเราจะใช้คำว่าอะไรดีครับ mental health ตอนนี้
สุขภาพจิตค่ะ เรื่องสุขภาพจิตครับ
สุขภาพจิตวันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับพี่น้องชาวไทย
ครับ <laughs>
คือต้องมีสักคนหนึ่งในครอบครัวหรือว่าในหมู่เพื่อนหรือว่าในทีมในสังคมของคุณแหละ
ครับ
ต้องมีคนที่มีปัญหากับเรื่องนี้ และอาจจะไม่รู้ว่าทางออกคืออะไร
ครับ
และอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำมันใหญ่ขนาดไหนเขื่อน
ครับ สมมติเราพูดเรื่องสุขภาพจิตเนี่ย คนจะคิดไปถึงแค่เรื่องการซึมเศร้าใช่ไหมครับ จริง ๆ มันมากกว่านั้นเลย มันเกี่ยวกับการเป็น identity ของคนหนึ่งคนเลย ไม่ว่าจะมาจาก แอล จี บี ที คิว ภาวะซึมเศร้าในการทำงาน ภาวะเครียดในครอบครัว ทุกอย่าง หรือว่าจะลามไปถึงเรื่อง suicidal หรือเรื่องการแบบทำร้ายตัวเอง หรือการฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยครับ เขื่อนเชื่อว่างานที่เขื่อนทำเนี่ย เขื่อนไม่ได้หวังจะช่วยให้ได้หลายคนหรือทุกคนนะครับ แต่ถ้าเกิดสิ่งที่เขื่อนทำมาและเขื่อนอุทิศมาช่วยได้แค่คนคนเดียว จริงๆเขื่อนก็พอใจแล้วครับตรงนี้
เดี๋ยวก่อนคุณมีเวลาไหมคือเรียนมาแล้ว แล้วตอนนี้ยังไงต่อเรื่องนี้
ตอนนี้เขื่อนก็ทำจิตอาสาอยู่กับคลินิกที่อังกฤษค่ะ แล้วก็ที่เมืองไทยก็
เป็นจิตอาสาเหรอครับ
ใช่ครับ ทุกวันนี้ทำก็คือทำฟรีค่ะ ทำอยู่กับองค์กรที่อังกฤษครับ ทำผ่านออนไลน์ผ่านซูม
มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เราอยากจะคุยวันนี้โดยเฉพาะเลยก็คือลุคล่าสุดนะปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเห็นแล้วมีทั้งคือทึ่งตกใจ
ค่ะ
งง มันหลากหลายความรู้สึกมากจริงๆนะครับ
ค่ะ
แต่พี่ว่างดงามมากก็คือการที่เขื่อนแต่งชุดแบบไหนก็ได้
ครับ
ที่เขื่อนอยากจะแต่งอย่างเช่นวันนี้เป็นต้นนะครับก่อนที่จะถามถึงชุดต้องถามก่อนว่าเราจะเรียกแบบนี้ว่าอะไร
ครับ
เพราะในอดีตคนบางคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า cross dresser
ครับ
นะถ้าภาษาไทย cross dresser คืออะไรดีครับ
ก็
คนที่
แต่งข้ามเพศปะคะ
อาแต่งข้ามเพศใช่ไหมครับเช่นผู้ชายก็ใส่ชุดผู้หญิง
ค่ะ ใส่เป็นชุดผู้หญิง
ผู้หญิงใส่ชุดผู้ชาย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่อย่างเขื่อนเนี่ยคำไหนน่าจะนิยามสิ่งสิ่งนี้ได้ดีที่สุด
ใช่ครับ เขื่อนถ้าเป็นภาษาอังกฤษแฟชั่นของเขื่อนคือ self respect ถ้าภาษาไทยคือเขื่อนแต่งตัวแบบให้เกียรติตัวเองอะครับ เขื่อนให้เกียรติตัวเองในการที่วันนี้เขื่อนรู้สึกอะไร แล้วเขื่อนแต่งตัวตามสิ่งที่เขื่อนรู้สึกอะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะเห็นเขื่อนแบบบางวันก็
อืม
แต่งตัวแบบเล่นกล้าม บางวันก็แต่งตัว feminine หน่อยอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
วันนี้วันเกิดตื่นมารู้สึกว่าที่ผ่านมาหนึ่งปีอะไรในชีวิตค่อนข้างเยอะ วันเกิดสำหรับเขื่อนเป็น celebration ที่ปีนี้ทำงานหนัก
ครับ
อยากรู้สึกเบาๆ อยากรู้สึก relax อยากรู้สึกให้เกียรติ spiritual realm ของตัวเองก็มาในธีมแบบสีขาวๆ
อืม
กิ๊บเล็กๆ ต่างหูเบาๆ อย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
นะครับเรามาดูภาพต่างๆดีกว่า
ยินดีค่ะ
นะช่วงปีที่ผ่านมาของเขื่อนนะครับลุคแรกครับ
<laughs> ได้ค่ะ
ชุดนี้ถ่ายที่ไหนครับเขื่อน
ที่เชียงรายค่ะ ตอนนั้นคือไปพักผ่อนเลย พักผ่อนแล้วก็รู้สึกว่าอยากใส่อะไรที่แบบเป็นเนื้อผ้ากำมะหยี่กำมะหยี่หน่อย ที่โดน texture ผิวแล้วรู้สึกว่ารู้สึกปลอดภัยอย่างเงี้ยครับ รู้สึกมีอะไรคลุมผิวเราอยู่ เห็นที่ใส่ชุดเดรสอย่างเงี้ยจริงๆเขื่อนไปเดินขึ้นเขานะ เป็น hiking นะ
ฮะ
hiking in that dress นะคะ เดินขึ้นเขา
เดินขึ้นเขากี่ชั่วโมงคุณ
โอ้สี่สิบห้าสิบนาทีเดินขึ้นเดินลงอย่างเงี้ยครับ
คนตกใจไหมเวลาเจอเราแต่งตัว
ถ้าเกิดคนที่เขาเจอแล้วเขาแบบ appreciate เขาชอบ เขาเข้ามาชมก็เยอะ
ครับ
คนที่ไม่ชอบก็คงคิดว่ามี แต่เขาคงไม่ได้แสดงออกมาชัดเจนมาก ที่เมืองไทยไม่ค่อยเยอะ ที่อังกฤษอาจจะเยอะกว่า เวลาคนไม่ชอบอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็คืออาจจะแบบมีมองๆบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะลุคลุคแรกใช้เดินเขานะครับมาดูลุคที่สองชุดที่สองครับภาพนี้ครับ
นี่
นี่ที่ไหนยังไงครับบอกหน่อยสิ
อันนี้ก็เป็นงานสวนดอกไม้ที่เชียงรายค่ะ เขื่อนทำแคมเปญของเขื่อนเองนะครับ คือเขื่อน support local business support ธุรกิจชุมชนครับผม แล้วก็ support Thai designer ด้วยครับ ชุดนี้ก็เป็นการที่เป็นเดรสที่เอาผ้าไทยของภาคเหนือ แล้วดีไซน์ของภาคเหนือเนี่ยมาทำเป็นชุดเดรสครับผม น่ารักมากชุดนี้
ครับ
แล้วดีไซเนอร์คือตั้งใจทำให้เขื่อนมาก น่ารักมากครับ
ครับ คุณผู้ชมที่ดู Woody Show อยู่ในขณะนี้แน่นอนก็คงอาจจะยังไม่เข้าใจ
ครับ
อาจจะยังรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่คุ้นกับสิ่งสิ่งนี้เลยนะครับคำที่เขาอาจจะได้ยินบ่อยมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาน่าจะใกล้เคียงคือคำว่าแต่งหญิงใช้กับเราได้ไหมเขื่อน
ครับ ถ้าใครจะบอกเขื่อนว่าเขื่อนแต่งหญิง เขื่อนไม่ซีเรียสครับผม เพราะว่าอันนั้นเป็นคำนิยามของเขา
ครับ
แต่คำนิยามของเขื่อนเนี่ยคือเขื่อนเห็นเสื้อผ้าไม่มีเพศจริงๆ
อืม
เขื่อนเห็นเสื้อผ้าเป็น material ชิ้นหนึ่ง fabric ชิ้นหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นสีที่อุ๊ยวันนี้ชอบจัง ตัดเป็น cutting นี้เราชอบจัง แล้ววันนี้มันใส่พอดีจัง ใส่แล้วสบายตัวจัง เพราะฉะนั้นสำหรับเขื่อนเนี่ยเขื่อนไม่เห็นเพศในเสื้อผ้าครับผม
อืม เคยมีคนลงข้อความหรือว่าส่งข้อความมาในเชิงลบหรือว่าบูลลี่ไหม
อุ้ยพี่บูลลี่ทุกวันค่ะทุกวันมี
ทุกวันเหรอฮะ
death threats ม
Death threat ก็คือขู่ขู่ที่จะฆ่า
ี ขู่ฆ่าอย่างเงี้ยค่ะ message ขู่ฆ่า
เฮ้ยจริงเหรอ จริงเหรอขู่ฆ่าด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ